ไปไหมไม่ว่าผู้ชายไปนะไปไม่ว่าทำไมวะเอาเลยเอาก่อน,น,นเนลยครับปคิดว่าเห็นลูกไหว้แล้วเบื่อเฮ้ยโทรศัพท์อยู่าสายวะต่อไปไหว้เลยต่อเป็นชุดเลย <c oughs> <c oughs> อะไรวะนี <c oughs> ่ยตอไปไหว้เลย ไหนคืตไอยตอยเชื่อเหรอมเหรอเหรอไวเลยเรายังอ่ะเให้พี่เป็นกบิงออเสี่ให้พี่เป็นเป็ดติง d r m p o s s i b ไหนต้อยอ่ะไหนอต้อยคนนี้ ใช่แบบแก่ยังหล่ออยู่เลยอ่ะใช่เหรอโกหกม้งทำไมไม่เหมือนเลยอ่ะมันต่อยากอย่างเงี้ยพี่คิดว่า ขาดเรือนแหลงพักพักนักนอนขาดญาติบิดดอนและน้องพี่บาปกรรมคงมีจมทนระทมพี่คิดว่าล็อกเกอร์ใครล็กที่สุดของผู้ชายกระชาถ้าเจ่อย่างไรก็หาของเจอนะเมื่อกี้ตอนแรกตอนแรกจะหาจะดูชุดว่ายน้ำ่ะช่วยน้ำคนตต่ละคนมันจะมีอันที่เป็นเด็ของพี่เวลาจิ๊ก่อว์าฮ้ยเต่าไง ก็เลยตอนแรกจะดูของพี่ชาชาพอเปิดตัวพี่ทาชามาผมไม่อยากดูเลยทีเด่ยวหาไม่เจอไม่ได้นะจต่อมาดูต่อบอกเฮ้ยเฮ้ยลายสวยใช่ไหม ลายพลอยใช่ลายติอต่อดูยายยายอชินต้องกลางอ่ะเต๋าอชินต้องกลางอ่ะองมอีกทำไมเป้าชเอแพร่อิดเร็ว่จไดล้วดี๋ยวนยจไดเร็ไปดูยายถอดก่อน ผมขืนณหา